กลิ่นจากปัสสาวะเกิดจากอะไร
เมื่อคืนรู้ไหมว่าฉี่รดอ่ะ
รู้
เอาแล้ว
มันอั้นไม่อยู่ มียากินก่อนนอน
นี่นะ แม่จะดึงมาทางนี้นะแล้วหนูเอาไปอย่างนี้นะ เขาจะเขานั่งเยี่ยวข้างๆนั่นนะ มันไม่เป็นอย่างนี้หรอกเขาไม่ฟัง มาท้ายเตียงมันมีที่เว้าอะ ข้างๆเตียงมันไม่ลงเตียงหรอก เขาไม่เอาไม่ทำตามที่เยี่ยวธรรมดานะ เยี่ยวคน กินยาเยอะแล้วก็ไม่กินน้ำ เยี่ยวงั้น